ออกไหมได้เหรอ
อืม
อะไรนะเริ่มนะ
อืม
สวัสดีครับ ร้านบารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะไลฟ์ให้ท่านชมพระที่เราสะสมมา เป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี วันนี้เรามาจะถ่ายคลิปให้ท่านชมดูพระที่เราสะสมมาทั้งหมด ต่อไปเราจะไลฟ์ลงไปทีละองค์ อธิบายถึงความข้อสังเกตต่างๆ อธิบายข้อควรสังเกตต่างๆ และให้ท่านผู้ชมได้รับชม ความชัดเจน จะได้มีความรู้เราเรียนรู้ไปด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน ทำความเข้าใจไปด้วยกัน เราจะสะสมถูกทางและขอพระที่ท่านสะสมจะได้ถูกใจท่าน
เป็นบางส่วน
ตามได้สมบูรณ์แบบตามที่ท่านต้องการ ฉะนั้น วันนี้ผมได้มาออกคลิปนี้ให้ท่านชม เป็นคลิปแรกของผม โอเคครับ สวัสดีครับ